สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็ยังมาคุยกับเพื่อนเรื่องคอมพิวเตอร์นะครับ อย่างของผมตอนนี้ก็คือเมื่อก่อนใช้ Windows ใช่ไหม แล้วก็หันมาใช้ Mac ซื้อ Mac mini M โฟร์ มา Mac mini M โฟร์ มา สองหมื่นเก้าพัน นะครับ แล้วก็ดาวเนาะเป็นผ่อนผ่อนสิบงวด งวดละ สองพันเก้าสิบ บาทนะครับ ทีนี้พอเอามาใช้ก็อ๋อที่แรกก็ใช้กับ Windows อยู่นะครับ ใช้ทั้งสองเครื่องเลย แล้วทีนี้ก็ก็คือที่แรกอะใช้ Mac ก็คิดถึง Windows เหมือนกันนะครับ ก็รู้สึกว่าใช้ Mac แล้วมันมันไม่ถนัดมันมันเหมือนผมอะร้านผมอะจะต้องจะต้องผมจะต้องใช้ในการปริ้นงานเยอะ ทีนี้ผมรู้รู้สึกว่าสั่งปริ้นจากจาก Mac อะมันมันต้องกดหลายครั้งมากทีนี้ผมก็ที่แรกผมก็รำคาญมาก สั่งผิดสั่งถูกนะฮะเพราะว่าก็เลยบอกแฟนว่า ตัดสินใจแล้วว่าจะกลับไปใช้ Windows เหมือนเดิม จะจะขาย Mac ตัวนี้ จะขาย Mac ตัวนี้ ทีนี้ผมก็สลับไปใช้ Mac อ่าสลับไปใช้ Windows ร้านผมเนี่ยเวลาสลับไปใช้ Windows เนี่ยจะจะต้องใช้เวลานานในการสลับนะครับ เพราะว่ามันมีทั้งเครื่องปริ้นหลายตัวนะครับ ตอนนั้นก็มี ห้าหก ตัว มีเครื่องปริ้นมีอ่าอ่า Microsoft Word มีแล้วก็มีพวกอ่าโปรแกรมปักจักรอันนี้ของแฟนเนาะก็ก็มันก็จะมารวมอยู่นี่หมดเลยนี่ก็จะมีอย่างอื่นอีกบ้างเนาะก็ใช้เวลาในการสลับนานประมาณ สาม ชั่วโมงอะไรเงี้ยถึงถึงจะลงลงพวก driver อะไรได้เสร็จเครื่องปริ้นรูปด้วยนะครับ ทีนี้พอผมสลับไปวันนั้นก็บอกว่าตัดสินใจแล้วว่าคิดถึง Windows อยากอยากกลับไปใช้ Windows มันไม่สะดวกเลย ทีนี้ก็กลับไป กลับไปหลังจากใช้ Mac ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผมกลับไป กลับไปก็กลับไปใช้ได้ไม่ถึงชั่วโมงครับ ก็ก็ต้องกลับมาคืนทำไมถึงเป็นอย่างนั้นผมรู้สึกว่ากลับไปแล้วมันมันไม่มันไม่ลื่นไหลเท่าเท่าเท่าของ Mac นะครับเครื่อง Windows ของผมเนี่ยเป็น Intel ไอ ห้า Gen สิบสอง ครับก็ผมดูจากงบประมาณในการประกอบคอมมานะเมื่อเมื่อปีก่อน ใช้เงินไปประมาณ หมื่นแปดพัน ที่ที่ดูรวมพวกการ์ดจอพวกอะไรเงี้ยการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ หกหกศูนย์ศูนย์ อะไรไม่รู้อะผมซื้อมา หกพัน กว่าบาทแต่รุ่นนั้นนะรุ่นนั้น อาร์ ที เอ็กซ์ หกหกศูนย์ศูนย์ อะไรซึ่ง พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ นะฮะเป็นการ์ดจอตัวใหม่ผมซื้อมือหนึ่งเลยจาก เอ็น วาย หกพัน กว่า แล้วก็ Intel ไอ ห้า Gen สิบสอง นะครับนี่เนี่ยก็คือชุดนี้เลย ทีนี้ว่าตามตามที่ผมดูจาก benchmark มันนะก็คือตัว Mac mini M โฟร์ เนี่ยจะเร็วกว่าจะแรงกว่าประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ครับซึ่งก็ถือว่าทำงานได้ลื่นไหล แล้วก็อืมผมไม่เข้าใจนะความรู้สึกผมคือผมว่าใช้ Mac ดีแต่มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือสำหรับช่างภาพนะครับ ถ้าใครเป็นช่างภาพเนี่ย เอ่อพวกโปรแกรมภาพนะจะไม่สามารถ crack ได้นะ คือถ้าคุณอยากจะใช้เวอร์ชันเก่าๆแบบแล้วก็จะ crack เอาเนี่ยมันมันใช้ไม่ได้นะครับมัน ต้องใช้ของของแท้นะครับ ซึ่ง Photoshop Lightroom ค่อนข้างแพงนะครับ ก็คือเดือนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท นี่ก็คือเนี่ยคือเอ่อต้องเราจำเป็นจะต้องใช้ของแท้เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าบางคนที่ไม่ได้ใช้ช่างไม่ได้เป็นช่างภาพ แบบนี้ครับที่ที่ที่จ่ายไหวนะฮะหมายถึงว่าจ่าย เจ็ดร้อยห้าสิบ ได้ แล้วก็สำหรับคนที่ ทั่วไปเป็น user ทั่วๆไปนะครับเป็นอาจารย์เป็นอะไรเงี้ยคือแบบผมมองว่าผมมองว่า ใช้ฝั่ง Mac จะถูกจะจะดีกว่านะครับ สมมติโน้ตบุ๊กเนาะ MacBook เอ็ม โฟร์ Mac MacBook Air เอ็ม โฟร์ นะราคาประมาณ สามหมื่น นิดหน่อย สามหมื่นสองพัน อะไรเงี้ย สามหมื่นสามพัน เนี่ยครับ ก็โอเร็วแรงมาก แล้วก็เป็นชิปแบบ ตอนนี้เขาเรียกว่าสถาสถาปัตยกรรม อาร์ม ก็คือเป็นชิปแบบเหมือนคล้ายๆโทรศัพท์นะครับ มันจะประหยัดไฟมาก อย่างอย่างเครื่อง Mac เนี่ยไม่ต้องไม่ต้องปิดเครื่องนะครับ เพราะว่า ก็มันไม่ไม่เปลืองไฟแล้วระบบเขาเป็นแบบนี้ด้วยนะครับ หรือจะเป็น Mac mini เอ็ม ทู อ่ะ Mac MacBook Air เอ็ม ทู นะฮะผมเห็นขายอยู่ใน ในแอปออนไลน์ประมาณ สองหมื่นหกพัน อะไรเงี้ย สองหมื่นหกพัน เนี่ยผมว่า โอ้โห ถ้าเป็นผมเนี่ย ผมว่าโอเคนะ แต่ก็มีอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือ สำหรับคนที่ไม่ได้เล่นเกมนะฮะเพราะว่า Mac Mac เนี่ยมันมันเกมที่รองรับน้อย รองรับการเล่นเกมน้อยนะครับ แล้วก็การใช้งานที่ง่ายมากครับผมผมรู้สึกว่า มันผมจำได้นะ ตอนที่แบบใช้ Windows เราต้องซื้อหนังสือมาอ่านนะว่าเออ copy แบบนี้วางแบบนี้เปิดเข้าแบบนี้จะต้องตั้งค่าแลนตั้งค่าอะไรแบบนี้แบบนั้น เดี๋ยวผมสลับกล้องให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือไม่ต้องเลยครับ มันง่ายมากเลย สมมติเราจะลงโปรแกรมใช่ไหม เนี่ยเรา มันมี App Store มันเหมือนมันเหมือน ที่มันเหมือนเหมือนโทรศัพท์ iPhone มากนะครับ เราจะค้นหาเราอยากลงอะไร เราก็แค่กดลงไปง่ายๆเนี่ยกดรับแล้วก็ลงได้เลยนะครับ ถ้าถอนถอนติดตั้งผมก็ใช้ยังไม่ทัน ถอนติดตั้งมันก็จะมาที่อ่า Finder ตรงนี้มั้ง โอ้ยไม่รู้ละลืมละ <laughs> ซึ่งอันนี้ก็กดออกกดเข้า แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นตัวที่เอ่อ เป็นตัวที่ไฟล์ของเรานะครับ แล้วข้างล่างก็ อ่าเนี่ยแอปอ่ะเนี่ยเนี่ยแอป แอปก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ให้ซึ่งมัน มันก็ง่ายนะครับ มันก็ใช้อะไรก็ง่าย ผมว่าใช้แล้วก็อืมไม่ไม่ใจผมก็อืม ไม่ได้กลับไปใช้ Windows นะครับ ก็ยังใช้ตัวนี้หมดทุกอย่างนะครับ นี่ก็ ต่อปรินเตอร์ต่ออะไรต่อเครื่องปริ้นรูปต่อพวกอันนี้ของ โปรแกรมปักผ้าอะไรเงี้ยก็ ใช้ใช้ตัวนี้หมดนะครับ อันนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ที่ผมชอบมากก็คือ ที่ผมค่อนข้างชอบมากๆก็คือ Safari นะครับ Safari มัน มันเหมือนว่ามัน อ่ะอันนี้ Facebook ผมนะฮะเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูนะครับ มันเพราะว่ามันมันไม่มีโฆษณานะโฆษณามันน้อยผมจำได้ว่าถ้า ถ้าผมเล่นในในโทรศัพท์ Android นะครับมันจะมีโฆษณาเยอะ อันเนี้ย ไม่มีใช่ไหม ผมผมว่าแทบแทบจะไม่มีเลย เนี่ยครับเห็นไหมฮะโฆษณาเนี่ย น้อยมากแล้วก็พวก Google อะไรเงี้ย มันก็จะจะบล็อก บล็อกโฆษณาไว้นะฮะมันผมผมไม่ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ ผมจำได้ว่า Safari มันมันมีระบบที่แบบดีมากซึ่ง เอ่อที่ว่าค่อนข้างดีนะถ้าใช้กับ Mac ตัวเนี้ย ผมชอบนะครับแล้วก็การที่ใช้เมาส์นะครับเมาส์ก็ลื่นไหล แล้วก็อันเนี้ยก็เชื่อมต่อไร้สายหมดนะครับอันนี้ก็ไร้สาย บอกก็ลื่นไหลนะครับ อืมเพราะว่ามันมันเป็นคอมพิวเตอร์ที่ที่น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่ อ่าจะจะจะเลือกซื้อคอมนะอย่างเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราจะซื้อคอมผมก็จะซื้อว่าเฮ้ยซื้อซื้ออ่า Intel Gen อะไรดีหรือซื้อ อ่าจะซื้อ เอ เอ็ม ดี หรือเปล่าหรือจะเอา Intel นะอะไรเงี้ยแล้วก็แต่เราไม่ได้คิดถึงอ่า Mac เลยนะฮะแต่พอ พอได้ซื้อมาเพราะว่าเออก็ง่ายนะก็ใช้งานได้ง่ายอ่ะอันนี้ผมผมตัดวิดีโอเมื่อกี้จาก CapCut ก็ก็ก็ตัด ได้โอเคก็ไม่มีปัญหานะครับครับก็ไม่มีสคริปต์นะครับก็เอาเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าถ้าคอมพิวเตอร์เครื่องถัดไปอ่ะ สำหรับผมอ่ะ <laughs> ผมน่าจะไม่ได้ไม่ได้คิดถึง ไอตัว Windows แล้วนะฮะก็ ใช้ใช้ Apple นี่ก็ดีมากก็รู้ส่วนตัวผมก็ เริ่มเริ่มใช้ได้คล่องขึ้นแล้วนะครับ ตัวเนี้ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือที่ผมชอบมากที่ผมไม่ ไม่อยากกลับไปเลยก็คือว่า มีระบบพิมพ์ด้วยเสียงนะครับก็คืออันเนี้ยมันเป็น Copilot ใช่ไหมผมก็เปิดเปิดมาแล้วก็ถ้าผมพิมพ์อยากพิมพ์ด้วยเสียงผมกดกด Control เนี่ยสองครั้ง อ่า อ่าพอผมกดเสียง Control สองครั้งแล้วใช่ไหม อ่าเห็นไหมเขาก็จะพิมพ์ให้ตามตามที่เราพูดนะครับ เห็นไหมฮะก็พิมพ์ได้แม่นค่อนข้างแม่นแหละมันใช้งานได้แล้วเวลาเราทำงานอ่ะ ก็จะง่ายนะครับส่วนเสียงที่รับก็จะเป็นรับจากตัวนี้นะครับของผมก็คือตัวอ่าเขาเรียกอะไรเนี่ย เว็บแคมนะครับก็เสียงเสียงไมค์ผมก็จะรับจากจากจะส่งเข้าไปที่ไปที่ตัวนี้ นะครับก็พิมพ์อันเนี้ยที่ผมจะเฮ้ยแบบ ซึ่ง Windows ไม่ได้นะครับ Windows ช้ามากโอเคถ้าผมจะหยุดผมก็แค่กด Control ไปอีกหนึ่งครั้งเนี่ยก็ก็หยุดแล้ว เห็นไหมฮะแค่นี้ก็ได้ซึ่งมันเนี่ยฟังก์ชันเนี่ยผมผมใช้บ่อยมากแล้วก็มันต้องพิมพ์ เยอะเนาะบางทีก็เราก็พิมพ์คุยกับลูกค้าหรืออะไรเงี้ยเราก็พิมพ์จากจากนี้เลยนะครับ อย่างตัวตัว Copilot เนี่ยก็เรียกใช้ง่าย ผมกดผมกดตรงนี้ สอง อันเนี่ยเนี่ย สองปุ่มเนี่ย Copilot ก็ก็ขึ้นมาแล้วสองเนี่ยครับก็ขึ้นมาให้เราใช้งานได้ หรือจะใช้ Perplexity ก็ได้ อันนี้ก็มีคีย์ลัด แต่ผมก็ใช้ชอบใช้ทั้ง สอง อันนะครับ แล้วก็ นี่ครับ อันนี้ที่สิ่งที่ทำให้ผมชอบแล้วก็ไม่ได้กลับไปใช้ Windows อีกเลย ก็ ผมความรู้สึกผมก็คืออย่าง Windows ก็เหมือนเหมือนครูเนาะแบบเหมือนเหมือนเราเรียนเราเติบโตมาก็จาก Windows แล้วก็ อืมเราก็ใช้ Windows ตลอดแต่ว่าอ่ะแล้วก็สลับใช้ตัวนี้ตัวนั้นบ้าง โอเค วันนี้มีเรื่องมาเล่าฟังแค่นี้สวัสดีครับ